สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมใจแอนนะครับวันนี้เราอยู่กับรถคันนี้ครับรถนิสสันเทอร่านะครับในอดีตนะครับรถ พี พี วี หรือ Passenger Pickup Vehicle นะครับหรือว่ารถกระบะดัดแปลงแบบนี้นะครับจะหาค่อนข้างยากนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับไม่จำเป็นต้องไปหาผู้ผลิตหรือผู้ประกอบรถยนต์ที่เอาหัวลากเอาหัวเดี่ยวนะครับของรถปิกอัพนะครับไปประกอบเป็นรถ พี พี วี ไม่ต้องแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับบรรดาบริษัทรถยนต์ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับก็ขึ้นมาทำการผลิต พี พี วี กันเองนะครับโดยใช้พื้นฐานรถปิกอัพที่ตนเองมีอยู่แล้วนะครับขึ้นมาประกอบเป็นรถแบบสเตชันแวกอนหรือว่าที่เราเรียกกันว่ารถตรวจการนะครับรถเจ็ดที่นั่งรถห้าประตูนะครับที่เราเรียกกันมาเป็นรถอเนกประสงค์ซึ่งจะมีทั้งแบบขับเคลื่อนสองล้อแบบขับเคลื่อนสี่ล้อนิสสันถือว่าเป็นการทำเอา พี พี วี หรือว่าพื้นฐานของรถปิกอัพเนี่ยนะครับมาทำเป็นรถแบบ SUV แบบนี้นะครับทีหลังเขาเพื่อนเลยก็เลยค่อนข้างเสียเปรียบเพราะว่าขาดตลาดตรงนี้ไปแต่ว่าเขาก็จะมีตลาด SUV ที่เป็นโมโนคอกล้วนๆนะครับที่มาจากรถเก๋งมาจากรถ SUV โดยตรงนะครับ ก็มีมาตลอดนะครับแต่ว่าพอ พี พี วี เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นนะครับก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยนะครับที่ต้องการรถประเภทแบบนี้อยู่แล้วนะครับสนใจเนื่องจากว่าพื้นฐานเขาก็คือเครื่องยนต์ที่เป็นปิกอัพเครื่องยนต์ดีเซลนะครับหนึ่งคือประหยัดนะครับสองก็วิ่งใช้งานได้ดีและสามก็คือช่วงล่างนะครับตัวแชสซีต่างๆนานาที่เป็นปิกอัพเนี่ยนะครับทำให้รถมีความทนทานนี่คือวัตถุประสงค์หลักของรถแบบนี้นะครับที่ทำให้ไปกันได้ทั้งครอบครัวประหยัดทนทานเดินทางไกลได้แล้วก็ค่าบำรุงรักษาค่อนข้างน้อยนะครับ นิสสันเทอร่านะครับทันทีที่ตอนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยผมเคยกับ คุยกับทางผู้บริหารของทางด้านนิสสันนะครับซึ่งทางผู้บริหารของนิสสันก็บอกว่า อาจจะค่อนข้างมาช้าไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าหลังจากที่มาแล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นจนกระทั่งถึง generation ล่าสุดของนิสสันเทอร่านะครับนิสสันเทอร่าตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับ ออกมาจากหลังจากที่นาวาร่านะครับเปิดตัวได้ไม่นานนะครับซึ่งนาวาร่าก็จะมีสองเวอร์ชันหลักๆที่มองเห็นหน้าตาแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่านิสสันเทอร่านะครับทั้งตัวขับเคลื่อนสองล้อและก็ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับหน้าตาจะเหมือนกันจะมีไฟหน้าที่เขาเรียกว่าไฟ quad แอล อี ดี นะครับซึ่งจะเห็นเนี่ยนะครับลักษณะเป็นแบบสี่ดวงแบบนี้นะครับ ที่ประกอบกันขึ้นเป็นตัวโคมไฟทั้งหมดนะครับทำให้มีความสว่างค่อนข้างมากมีความขาวของแสงไฟค่อนข้างมากนะครับ ตัวกระจังหน้าออกแบบเป็น SUV มากยิ่งขึ้นนะครับความโค้งมนความเหลี่ยมความเฉี่ยวของเขาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นลักษณะของ SUV โดยแท้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าเราเห็นของไฟสปอตไลท์ที่อยู่ทางด้านล่างนะครับของกันชนหน้าเนี่ยนะครับจะเป็น แอล อี ดี ซึ่งต้องบอกว่ามีขนาดเล็กนิดเดียวเมื่อก่อนเราจะเห็นไฟสปอตไลท์ค่อนข้างใหญ่แต่เดี๋ยวนี้นะครับไฟขนาดเล็กแบบนี้แต่ว่ามีความสว่างค่อนข้างมากมีความเข้มของแสงค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ กันชนหน้านะครับที่เห็นเป็นจุดทั้งหมดสี่จุดนะครับก็คือตัวเซ็นเซอร์เวลาเรา เดินหน้าเข้าไปสู่สิ่งกีดขวางก็จะมีเสียงเตือนทำให้เรารู้ได้ว่าเราเข้าใกล้สิ่งกีดขวางซึ่งทำให้ รถไม่เป็นรอยหรือว่าเกิดอุปสรรคหรือเกิดปัญหากับสิ่งมีชีวิตได้นะครับ นิสสันเทอร่าต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเป็นรถแบบสามตอนห้าประตูเจ็ดที่นั่งที่มีความสูงใหญ่กำลังดีนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่มีตัวรูปร่างขนาดค่อนข้างเล็กนะครับเขาก็ยังมีบันไดด้านข้างนะครับซึ่งเสริมให้เราสามารถขึ้นลงได้ง่ายมีในส่วนของที่จับนะครับเวลาเราโหนขึ้นรถ โหนเข้าในห้องโดยสารนะครับก็ทำให้คนตัวเล็กๆสามารถที่จะขับได้ง่ายฉะนั้นนิสสันเทอร่าผมบอกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายจะขึ้นจะลงนะครับให้ความสะดวกสบายไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ ความสวยงามของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของหลังคานะครับที่มีตัว roof rack อยู่แล้วนะครับอาจจะไม่มีตัว roof rack แท้ๆที่ใช้บรรทุกของนะครับแต่ว่าเขาโครงที่จะติดตั้ง roof rack ของเขาเนี่ยเขาเตรียมมาไว้แล้วสำหรับรถ SUV ประเภทแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมีเสาอากาศที่เป็นแบบครีบปลาฉลาม ซึ่งไม่เกะกะเลย สมมุติถ้าเกิดเราต้องเข้าไปล้างรถนะครับ ด้านหลังนะครับกันชนนะครับ ก็มีเซ็นเซอร์เหมือนทางด้านหน้าเหมือนกัน เผื่อว่าเวลาเราถอยหลังนะครับ ก็อาจจะไปเจอสิ่งกีดขวางก็มีเสียงเตือน พร้อมกันนั้นนะครับ ด้านหลังเองที่ประตูที่ห้า ก็จะมีกล้องนะครับ ซึ่งสามารถปรากฏขึ้นที่จอมอนิเตอร์ตรงกลางคอนโซล เพราะว่าเวลาเราถอยหลังนะครับจำเป็นต้องเห็นสิ่งกีดขวางได้ด้วยนะครับ ก็มีทั้งเสียงเตือนมีทั้งภาพบอกนะครับ แล้วก็ยังมีส่วนของสปอยเลอร์หลังนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สาม มีที่ปัดน้ำฝนหลัง ทุกอย่างเนี่ยครบองค์ประกอบหมดเลยนะครับ เราต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีความโดดเด่นจริงๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เราไปดูที่เครื่องยนต์กันนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ต้องบอกว่านี่คือเครื่องยนต์ของนิสสันนาวาร่าเลยนะครับ ก็คือเครื่องยนต์ของปิกอัพนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ของปิกอัพเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ในต่างจังหวัดนะครับ หรือว่าในเกษตรกรในประมงทั้งหลายแหล่นะครับ นิยมรถปิกอัพเพราะอะไร เพราะว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล มีการประหยัดพลังงานค่อนข้างมาก ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตรนะครับ แต่ขอโทษนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตรดีเซลนะครับ ตัวนี้นะครับ มีแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดของเขา สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องของการลากจูง เรื่องของการบรรทุก เรื่องของการใช้งานนะครับ ค่อนข้างมีกำลังมหาศาลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แถมยังประหยัดในรูปแบบของรถปิกอัพอีกด้วยนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ทั้งหมดทั้งมวลที่เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ของปิกอัพ คือเราเรียกกันเองนะครับว่าเครื่องยนต์ของปิกอัพจริงๆ เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันมีความโดดเด่นในเรื่องของความประหยัดอยู่แล้ว แต่ว่าที่สำคัญนะครับ ในอดีตเราเนี่ยค่อนข้างที่จะหนวกหูกับเรื่องของเสียงเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ เสียงเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย soft ลงบางทีเนี่ยนะครับ เรื่องของตัวเครื่องยนต์เองนะครับเดซิเบลของเขาเนี่ยใกล้เคียงกับรถเบนซินเลยด้วยซ้ำแล้วด้วยการที่ออกแบบบุภายในของเขาเนี่ยนะครับทำให้เสียงเครื่องยนต์เนี่ยเข้าไปถึงห้องโดยสารค่อนข้างน้อยมากๆ แล้วตัวนี้นะครับ นอกจากเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตรดีเซลเทอร์โบแล้วนะครับเขายังมีเกียร์ถ่ายทอดกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดอีกด้วยนะครับ แถมทั้งตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ มีเกียร์ฝากซึ่งสามารถเลือกได้ทั้งเกียร์ขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับ เกียร์ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ high เพื่อขับบนถนนหลวง แล้วก็เกียร์ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ low ซึ่งสำหรับเราขับในที่มีอุปสรรคค่อนข้างมาก เช่น พื้นทรายพื้นโคลนเข้ามาในป่า ลุยเข้าไปในพื้นที่ที่มันเป็นอุปสรรคค่อนข้างมาก ตัวรถสูง รถขับเคลื่อนไปได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ happy เหมาะกับการที่จะ outing นะครับ ออกไป camping ออกไปทำกิจกรรมในพื้นที่ที่ที่แบบโล่งโปร่งสบายนะครับ ในพื้นที่ที่เป็นธรรมชาตินะครับ หรือความสวยของเขาเองนะครับ ก็ต้องบอกว่า มันสามารถที่จะขับไปในเมืองได้แบบที่ ไม่อายใครเลยทีเดียวนะครับ เราเข้ามาดูภายในกันนะครับ ต้องบอกว่าภายในเขาหรูหราโอ่อ่าเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าเรามองกันแบบธรรมดานะครับ ไม่ได้ดูจากภายนอกมาเนี่ยนะครับ ก็นึกว่าเป็นรถ SUV เพราะลักษณะของเขาเป็นแบบ two-tone นะครับ two-tone หมดเลย ทั้งด้านคอนโซลหน้านะครับ คอนโซลกลาง หรือว่าจะเป็นทางด้านข้างนะครับ เป็น two-tone คือ ประมาณว่าสีแดงแบบ earth tone นะครับ ตัดกับสีดำนะครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้มันเป็นลักษณะแบบ two-tone แต่จริงๆแล้วนะครับ ต้องบอกว่ามี สาม สีมากกว่า เพราะว่ามีสีโครเมียมเข้ามาด้วย ซึ่งเป็นแบบลักษณะที่ทำให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น คือเขาเน้นรายละเอียดในเรื่องของการตัดขอบ ไม่ว่าจะเป็นขอบของช่องแอร์ ขอบของวิทยุ หรือขอบของตัวช่องที่ควบคุม air condition นะครับ ตัวพวงมาลัยก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีการเอาโครเมียมมาตัดกับหนังสีดำนะครับ หัวเกียร์ก็เช่นเดียวกันอย่างที่บอกนะครับว่าเขาเป็นเกียร์ อัตโนมัติ เจ็ด speed นะครับ แต่ว่าสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนเกียร์นะครับ สมมติดึงมานะครับ แล้วก็ดันออกนอกตัวเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเกียร์กึ่ง manual ได้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้าเกิดขี้เกียจก็ดึงเข้าหาตัวนะครับ มันก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติธรรมดาทั่วๆไปนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ทำให้เจ้าตัวนี้เนี่ยมีลักษณะ ความโดดเด่นของภายในค่อนข้างมาก อย่างเสา A นะครับเขาก็จะมีลำโพงขนาดเล็กของเขานะครับ ที่แบบฝังลำโพงเสียงแหลม หรือที่ข้างประตูนะครับลำโพงเสียงกลางนะครับ นี่ก็คือ ความสุนทรีที่ให้มาครบ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าจอของเขาเนี่ยร่วมๆสิบนิ้วเนี่ยนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีน ซึ่งสามารถดูหนังฟังเพลง ควบคุมได้ทั้งที่ตัวหน้าจอเอง หรือว่าเราจะควบคุมที่พวงมาลัยก็ได้ เพราะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ท้ายตัดสามก้านแบบนี้คือสปอร์ตเอามากๆเลยทีเดียว ช่องเก็บ แว่นตานะครับ หรือว่าไฟตรงต่างๆนานานะครับ ที่เพดานเนี่ยนะครับ ออกแบบมาลงตัวมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงตอนที่สองของห้องโดยสารนะครับ เราเน้นไปเรื่องของความสะดวกสบายจริงๆสำหรับตอนหลังนะครับ ตอนที่สองนะครับ ก็จะมีเป็นแบบว่าความสุนทรีก็คือมีจอนะครับ แอล อี ดี สำหรับที่เราจะดูหนังฟังเพลงคือแยกไปจากตอนหน้าด้วยนะครับ ก็ทำให้เวลาเราไปกันแบบครอบครัวนะครับ ข้างหน้าคุณพ่อคุณแม่ ขับรถกันไปชิลกันไปนะครับ ข้างหลังคุณลูกลูกก็สามารถที่จะดูหนังอะไรกันได้นะครับ ฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่ก็จะเป็น entertainment อีกอย่างหนึ่งในส่วนของด้านหลัง แต่ผมอยากให้ดูเบาะนะครับ ในส่วนของเบาะเองนะครับ นอกจากเป็นหนังสีดำเดินตะเข็บสีน้ำตาลแล้วนะครับ เขายังมี texture ที่เป็น สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับอยู่ทั้งตัวที่พนักพิงแล้วก็ตัวที่นั่งด้วยนะครับทำให้มีการระบายความร้อนได้ดีนะครับเป็นการออกแบบที่สวยงามแล้วก็ใช้งานได้จริงเหมาะสมกับในรถที่อยู่ในเมืองร้อนนะครับก็เหมาะจริงๆเพราะว่ามันเป็นรถที่ประกอบในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับช่องเสียบ ยู เอส บี ที่เป็นแบบ Type A หรือว่า Type C นะครับก็มีให้หมดนะครับหรือว่าจะเป็นไฟที่ในลักษณะแบบที่เราต้องการจะจุดบุหรี่นะครับแต่ว่าเราไปใช้ในไฟลักษณะแบบอื่นก็เพิ่มเติมได้ด้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็คอนโซลกลางก็ต้องถือว่ามีขนาดใหญ่สามารถเก็บของได้เยอะพอๆกับที่คอนโซลด้านหน้านะครับนี่คือ ความอเนกประสงค์ของเขานะครับแล้วก็ที่นั่งทางด้านหลังเนี่ยนะครับนอกจากจะ มีความสุนทรีของเรื่องดูหนังฟังเพลงแล้วนะครับเขายังมีแอร์ ตอนที่แยกออกไปต่างหากนะครับเพื่อที่ให้ air condition เนี่ยกระจายได้ทั่วถึงของห้องโดยสารนะครับแล้วก็ ที่นั่งตอนที่สองนะครับจะเป็นแบบสามที่นั่งแต่ที่นั่งตรงกลางนะครับสามารถเปิดออกมาเป็นที่วางแขนได้ด้วยนะครับแล้วก็สองที่นั่งหลังเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้นั่งตำแหน่งที่หกที่เจ็ดก็ไม่ได้เล็กอะไรนะครับสามารถที่นั่งได้แบบสบายๆเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ตัวเล็กนะครับ วัยรุ่นก็ยังพอได้แต่ถ้าตัวใหญ่ๆอย่างผมก็อาจจะอึดอัดนิดหน่อยก็แน่นอนก็เป็นลักษณะธรรมดาของรถ ที่เป็นแบบเจ็ดที่นั่งนะครับที่นั่งที่หกที่เจ็ดก็มักจะทำขึ้นมาไซส์เล็กหน่อยนะครับเพื่อที่จะว่า ถ้าไม่ได้ใช้ก็สามารถพับเก็บลงได้แล้วก็เพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับเรียกกันได้ว่ามากันแบบครบๆเลยทีเดียวสำหรับเจ้ารถ พี พี วี คันนี้นะครับซึ่งหลายคนก็บอกว่ามันคือรถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถประจำตำแหน่งก็ไม่เกี่ยงนะครับครบถ้วนกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้นิสสันเทอร่านะครับถ้าเราจะเอาตัวขับเคลื่อนสองล้อตัวเริ่มต้นนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ตีตัวเลขกลมๆล้านสองนะครับแต่ถ้าจะเอาตัวท็อปตัวนี้เลยนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ Full Option เลยเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตีตัวเลขกลมๆคือล้านห้านะครับล้านห้าแล้วได้ทุกอย่างครบแบบนี้เนี่ยผมถือว่าสบายเลยทีเดียวนะครับสามารถจะใช้งานแบบในเมืองหรือว่านอกเมืองก็ได้นะครับรถนิสสันเทอร่าเป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าโลดแล่นอยู่ในตลาดมาค่อนข้างนานแล้วก็ตัวนี้เป็นเจเนอเรชันล่าสุดนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูกันนะครับว่า รถที่เป็นลักษณะแบบนี้แล้วมีความปลอดภัยแบบนี้มีสมรรถนะแบบนี้นะครับมันเหมาะกับครอบครัวคุณหรือไม่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถขับเคลื่อนแบบ สี่ร้อย High เนี่ยนะครับใช้บนพื้นถนนที่เปียกลื่นเวลาฝนตกเนี่ยดีมากๆเลยทีเดียวนะครับฉะนั้น ระวังในการขับขี่ใช้รถที่ดี ผมเชื่อว่าจะทำให้ทุกท่านมีชีวิตที่มีความสุขนะครับ วันนี้ต้องฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับ Auto Sawasdee วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณ มากๆที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ